โอ้โหตัวนี้มีไซส์แน่นอน โอ้โหตัวนี้ยอมยากมากเลยนะตัวนี้อ่ะปุ๊บ
2 ชั่วโมงแล้ว
อัดมาอัดมาอัดมา อ่ะสวัสดีครับวันนี้ อยู่ที่บ่อตกปลากระพงนะครับวันนี้ผมอยู่ในช่วง Fishing Gear แล้วก็ได้รับคันจาก G-MAX มาหนึ่งคันนะครับที่วันนี้ก็สนับสนุนโดย G-MAX ก็เป็นคันคนหัวครัวนะครับคันรุ่นเนี้ยเป็นคันที่แบบว่าเป็นคันสปินมีสเปคเดียวมี weight เดียวเลยนะครับ weight 8 ถึง 20 นะครับแล้วก็ระบุสายไว้ที่ระบุ น้ำหนักเหยื่อไว้ที่ 10 ถึง 30 กรัมเลยทีเดียวเป็นคัน2ท่อนต่อโคนด้ามไม้ก๊อกนะครับแล้วก็จะเป็นลายแบบโอ้โหลายสวยมากเลยนะครับจะบอกไปเป็น X Cross มันก็มากกว่า X Cross นะครับแล้วไกด์ตัวนี้ก็เป็นฟูจิด้วย นะฮะเป็นคันที่มี weight เดียวเลยความยาวเท่าไหร่เนี่ยความยาว7ฟุตนะครับ7ฟุต2ท่อนนะฮะดูรูปทรงหน้าสวยงามน่าใช้งานมากนะครับแล้วคันรุ่นนี้บอกให้เลยว่าเหมือนจะเป็น limited เลยเพราะทำมาแค่นี้แล้วแกบอกไม่ทำแล้วแกไม่อยากทำแล้ว นะวันนี้ประกบกับรอกนิววูฟลองมาตีกระพงกันดูนะครับวันนี้ซิ่งชิ่งยาวๆนะครับใช้หัว jig น้ำหนักประมาณสักตัวนี้กี่กรัมเนี่ย18 กรัมได้ป่ะ14 กรัมนะครับโอ้โหลมแรงมาก นะฮะ
คันนี่คันก็ดีแบตก็ดียกได้เลยไหม
นี่ฮะ ลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย เดี๋ยวดูนะถ้าโดนก็บอกว่าปลาไซส์ที่เนี่ยไซส์ประมาณ 7-8 นะครับ มัน 7-8 ขีดหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นนะข้างๆเขาตกขึ้นมามันไม่ 7-8 ขีดแล้วมัน 7-8 โลแล้ว ตีสวนลมดูหน่อยโอ้ตีสวนลมก็โอเคอยู่นะครับ วันนี้ใช้ PE 1.5 ของโทมาน่านะครับ
จะตีหลบไปก็ได้
ก่อนต้องตีไปตรงนู้น
ไหนครับผมก็พยายามตีสวนลมอยู่เนี่ย
นั่นแหละ ปล่อยถึงพื้นนิดนึง
10 โลเลยเหรอ ไปด้านหลังตัวนู้น10 โลเลยมุมนู้นมี
วันนั้นที่ผมโดน
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ทันไรเลยวึดไปเลย
อ๋อพอวันนั้นใช่
ไม่ทันไรเลยแหม
กินแล้วเหรอ
กินเมื่อกี้กินเลย อุ้ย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 โดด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  นี่นะฮะ ลองดูกันวันนี้มาดู action คันรุ่นนี้กันนะครับ นานๆทีนึงได้มีโอกาสได้เอามาลองใช้งานกันนะครับเจอปลาใหญ่แบบนี้แล้วต้องลองเลยนะครับ โอ้ย อ๋อลำหักลำโค่นถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ Power Lift นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ อัดกันเลย ดูกันแบบ long shot ไปเลยนะครับ อ้าว gripper อยู่ไหนครับเนี่ย ผมกลัวมันจะเข้าไอ้นี่กลัวจะเข้าไอ้ตรงสะพานเขาก็เลยต้องพยายามบังคับปลามาทางนี้นะครับ control ปลามาตรงนี้ โอ้โหตัวนี้มีไซส์แน่นอน โอ้โหตัวนี้ยอมยากมากเลยนะตัวนี้อ๋อปุ๊บ
2 ชั่วโมงแล้ว
อัดมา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 
2 ชั่วโมงแล้วยังไม่เข้าเลย
อัดมา เล่นปลาใหญ่นี่มันต้องใจต้องนิ่งนะ ตัวนี้กินแบบ ปั๊มแบบปลาใหญ่เลยรอบรอบต่อรอบ มาละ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 ปั๊ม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  ปั๊มปั๊มแป๊บเดียวเข้ามานี่แล้วนี่เอ้ย ไปอีกแล้ว gripper ด้วยครับกาขอ gripper ด้วย โอ้ โห ขอ gripper หน่อย
เหนื่อยหน่อยนะอาจารย์น่ะ
จานดาวเทียม นี่นะฮะ ลองใช้ power lift ของคันนะฮะปั๊มรอบต่อรอบ มาละมาละ มาละ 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 นี่
โอ้
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ยกปลาขึ้นดูไหมครับ
อุ้ย นี่จัดถือนี่เดี๋ยวผมหยิบเองปล่อยเลยปล่อยวาง gripper ไปเลยวางเลย
นะครับ
โอ้โหใหญ่ไหม ใหญ่ไหมครับเนี่ย
ยาวเลย
โอ้นี่ครับกับคันคนหัวครัวนะครับของ G-MAX นะครับขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้แล้วก็ราคาตรงนี้กันเลยนะครับแล้วก็ลากันไปด้วยภาพปลาใหญ่แล้วก็คนที่ถือกำลังเมื่อย <laughs> นะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ